cushion งานผิวนะคะ เนื้อฉ่ำ glow เกลี่ยง่ายบางเบานะคะ แล้วก็ปกปิดติดทนกันแดดมาด้วยนะคะ เป็นกันแดดของเจ้านางนะคะ ผิวคือฉ่ำเล่นแสงมากทุกคน รอยฝ้ารอยสิวต่างๆเนี่ยคือสามารถปกปิดได้แทบจะมีแต่ทุกคนไม่ได้แบบโชว์ผิวบางเบาถึงขั้นนั้นนะคะ มีอาการหลุดนะคะที่ชัดเจนก็คือจะเป็นช่วงคางเลย แล้วก็มีหลุดตรงช่วงบนปากที่จมูกนะคะ ช่วงข้างจมูก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First LAZY นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆทุกคนก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว cushion จากแบรนด์เจ้านางค่ะ ที่บอกว่าตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์จากเจ้านางเลยนะคะ แต่ว่าติดตามดูทางแบรนด์มาตลอดนะคะ ยังไม่ได้แบบตำสักทีแต่ครั้งนี้นะคะ เห็นว่าเขาออก cushion มาก็คือต้องตำเลย แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มีการทดสอบให้ถึง 10 ชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคนเป็นการทดสอบที่ค่อนข้างหนักหน่วงด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเจ้านาง Glowy Cushion SPF 30 PA 3 บวกนะคะ หน้าตาแพ็กเกจก็คือสวยหรูดูน่าใช้มากๆเลยนะคะทุกคน หน้าตาตัวตลับนะคะ ก็คือเขาจะเป็นเหมือนแบบดาวนะคะส่องแสงนะคะ ทุกคนมีเขียนเจ้านาง ด้านหน้าเป็นสีทองนะคะ ด้านในนะคะเราก็จะเจอตัวกระจกนะคะ แล้วก็ตัวพับปั๊มเจ้านางนะคะ แล้วก็ตัวพับจะมีความหนาประมาณนึงนะคะ ทุกคนมีความนุ่มๆนะคะ ด้านนี้นะคะเขาจะเป็นแบบตุ่มๆนะคะ ทุกคนก็คือสามารถเอาเนื้อ cushion มา warm ได้หรือว่าพักเนื้อ cushion ได้นะคะ ตัวนี้แนะนำให้ค่อยๆ tap เลยนะคะ เพราะว่าเนื้อ cushion น่ะติดขึ้นมาเยอะมาก อันนี้ก็คือแค่แตะๆนะคะ ตัว cushion เนี่ยก็คือออกมาเยอะมากๆเลยสำหรับน้องตัวนี้เนี่ยจะมาในปริมาณ 15 กรัมนะคะ ทุกคนที่ด้านหลังจะมีรายละเอียดสินค้าและชื่อเบอร์บอกนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น cushion งานผิวนะคะ เนื้อฉ่ำ glow เกลี่ยง่ายบางเบานะคะ แล้วก็ปกปิดติดทน ผิวสวยให้ finish แบบ semi matte นะคะ ทุกคนปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ ด้วย SPF 30 PA 3 บวกนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขามีการบำรุงผิวด้วยนะคะ ทุกคนก็คือจะช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนคุมมันลดสิวนะคะ แล้วก็จะช่วยเคลือบและล็อกอนุภาพเม็ดสีให้แนบสนิทติดผิวนะคะ ให้ผิวแลดูฉ่ำ glow สุขภาพดียาวนานตลอดวันนะคะ แล้วก็จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวที่อิ่มฟูดูสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาตินะคะสำหรับน้องตัวนี้เนี่ยจะออกกันมาทั้งหมด 4 เฉดสีนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยเราตำมาก็คือจะเป็น C21 Natural Beige นะคะเดี๋ยวนี่อันนี้จะเป็นโทนผิวขาวเหลืองนะคะ เดี๋ยวจะลองเกลี่ยเนื้อของเขาเนี่ยจะมีความเข้มข้นนะคะ ทุกคนแต่ว่าเกลี่ยง่ายรู้สึกว่าโทนสีนี้ที่ตำมานะคะ คือพอดีกับผิวมากๆเลย เป็นผิวแบบผิวสาวไทยอ่ะทุกคนก็คือมันมีความอมเหลืองที่ พอดีมากๆ เกือบลืมไปเลยทุกคน เราได้แถมกันแดดมาด้วยนะคะ เป็นกันแดดของเจ้านางนะคะ คือได้ถามทางแบรนด์ไปเขาบอกว่าอันนี้เป็นแบบไซส์ทดลองนะคะทุกคน ถ้าผลตอบรับดีก็คือจะวางจำหน่ายนะคะ อันนี้เนี่ยได้ลองใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาใช้ให้ดูในคลิปด้วยนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยจะเป็นเจ้านาง Milky Sunscreen SPF 50 บวก PA บวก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 นะคะ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ มีความน่าใช้มากๆ จะให้ดูตัวเนื้อนะคะ คือตัวเนื้อของเขาจะมีความแบบค่อนข้างเหลวนะคะทุกคน และเกลี่ยง่ายมาก เป็นเนื้อสีขาวแบบนี้ นี่ พอเกลี่ยมันจะมีความลื่นๆนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าพอทาน้องตัวเนี้ยไปนะคะ ผิวมันดูแบบมีความใสขึ้น มีความดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ คือเกลี่ยให้น้องซึมไปแล้วนะคะ เห็นไหม ผิวคือมีความชุ่มชื้นขึ้นแบบชัดเจนเลย ตัวเนี้ยเขาเคลมว่าออกแบบมาเพื่อผิวสาวเอเชียโดยเฉพาะนะคะ ก็คือไม่วอกไม่เนินหนะเนื้อบางเบาแล้วก็ซึมซาบไวนะคะ อันเนี้ยทาไปสักพักนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะซึมเข้าสู่ผิวนะคะ ผิวคือฉ่ำเล่นแสงมากทุกคน ผิวดูสุขภาพดีมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็น่าจะแบบดูสว่างคือดูไบรท์ขึ้นมาหน่อยนะคะ เรารู้สึกว่าตัวเนื้อนะคะ ทุกคนมีความเข้มข้นนะคะ คือเขาจะมีความที่ไม่ได้โป่งผิวขนาดนั้นนะคะ ทุกคนคือด้วยความที่เขามาพร้อมการปกปิดนะคะ คือน้องสามารถปกปิดใต้ตาได้ค่อนข้างดีเลย การปกปิดเนี่ยอยู่ที่น้อยถึงมากเลยนะคะ แล้วแต่การลงของเราเนาะว่าเราจะลงบางๆ หรือว่าเราจะลงแบบบิวเพิ่มขึ้นไป ถ้าบิวเพิ่มเนี่ยก็คือปกปิดได้ถึงมากเลย งานผิวเนี่ยก็คือน้องจะมีความฉ่ำๆนะคะ แล้วก็เนี่ยที่เขาดูแวววาวขนาดเนี้ยก็คือเป็นจากเนื้อกันแดดของเขาด้วยนะคะ คือปกติตัวเนื้อของเขาเนี่ยก็จะมีความฉ่ำอยู่แล้วนะคะ ให้ดูความเล่นแสง แต่เนี้ยพอใช้ควบคู่กับกันแดดของเขาผิวก็คือจะดูแบบฉ่ำมาก แต่ว่าดูสุขภาพดีมากๆนะคะ ลงทั้งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผิวคือเรียบเนียนมาก เขาสามารถปกปิดใต้ตาคล้ำของเราเกือบจะสูงนะคะทุกคน แต่ว่าเราแบบไม่ได้บิวเพิ่มหรือว่าลงเพิ่มนะคะ รอยฝ้ารอยสิวต่างๆเนี่ยคือสามารถปกปิดได้แทบจะมีแต่ทุกคน แต่ว่าเราจะใช้ตัวกระดาษเช็ดชู่นะคะ มาซับกับตัวพับ คือเอาเนื้อ cushion ออกให้หมดนะคะ เอา cushion ส่วนเกินออกนะคะ แล้วไปลองทำมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดีมากได้ผิวที่มันดูบางเบามากขึ้นนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็ tap ไปบนผิวได้เลย นี่เห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าข้างที่เราเก็บเนื้อ cushion ส่วนเกินออกไปเนี่ยจะมีความที่ดูบางเบากว่าข้างนี้นะคะ ผิวมันจะดูใส มันจะดูแบบเผยผิวขึ้นมากว่านะคะ ผิวโป่งกว่า อันนี้พอเรา tap เนื้อ cushion ส่วนเกินออกไปนะคะ น้องก็คือจะเห็นรอยสิวรอยฝ้าของเราแบบชัดมากขึ้นกว่าตอนแรกนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรปกปิดในระดับนี้นะคะ รู้สึกว่าชอบมากๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันอีกทีค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น finish look ที่ได้นะคะทุกคนผิวก็คือจะมีความ matte ขึ้นนะคะเพราะว่าเราเซตแป้งฝุ่นที่เป็น matte ไปนะคะเรียบเนียนมากๆแก้มอาจจะดูคนละสีนะคะเพราะว่าแอบไปรีวิว blush on ของ For YouTube มานะคะสำหรับที่เขาเคลมว่าเป็น cushion งานผิวอันนี้คือเขาให้งานผิวที่สวยมากๆนะคะทุกคนมีความเรียบเนียนนะคะเนื้อค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะทุกคนแต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยคือจะมีความที่เข้มข้นด้วยความที่เขามาพร้อมการปกปิดด้วยนะคะจะไม่ได้แบบโชว์ผิวบางเบาถึงขั้นนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการปกปิดนะคะตัวนี้เนี่ยปกปิดอยู่ในระดับน้อยถึงระดับสูงเลยนะคะแล้วแต่ว่าเราจะลงในระดับไหนนะคะคือถ้าบิวขึ้นนะน้องก็สามารถปกปิดได้ในระดับสูงเลยแล้วก็สำหรับในเรื่องของความติดทนนะคะเดี๋ยวจะขึ้นผลการทดสอบให้เลยสำหรับผิวในช่วง4ชั่วโมงแรกนะคะผิวยังมีความเรียบเนียนนะคะแต่ว่าน้องมีตกร่องใต้ตาไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบใต้ตามันจะมีเส้นค่อนข้างลึกซึ่งเวลาแต่งหน้าโดยทั่วไปเนี่ยก็จะตกอยู่แล้วนะคะเป็นคราบนะคะช่วงบนปากแล้วก็ช่วงที่คางนะคะคือเป็นช่วงที่เรามีเหงื่อเยอะๆทุกคนช่วงจมูกก็มีเป็นคราบแบบเล็กน้อยนะคะพอผิว8ชั่วโมงนะคะก็ยังดูสวยมากๆเราจะบอกว่าความเป็นคราบมันเป็นคราบเยอะขึ้นนะคะแล้วก็มีอาการหลุดที่ข้างจมูกที่เห็นได้ชัดส่วนบนจมูกมันก็มีเป็นคราบเล็กน้อยนะคะแต่จะไปหลุดตรงช่วงคางนะคะที่จะแบบเยอะขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีเป็นคราบตรงช่วงบนปากซึ่งอันเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบมีเหงื่อเยอะๆมีความมันเยอะๆนะคะผิวช่วงหน้าแก้มนะคะทุกคนคือสวยมากอยากให้แบบเห็นงานผิวชัดๆนะคะคือผิวเรียบเนียนยังแบบคงความเรียบเนียนอยู่มากๆเลยอันนี้จะเป็นผิวตอนผ่านไป10ชั่วโมงนะคะทุกคนก็คือมีอาการหลุดนะคะที่ชัดเจนก็คือจะเป็นช่วงคางเลยแล้วก็มีหลุดตรงช่วงบนปากที่จมูกนะคะช่วงข้างจมูกถ้าเรามองใกล้ๆอ่ะก็จะเห็นความเป็นคราบนะคะที่แบบว่ามันค่อนข้างชัดเจนอันนี้คือจะเป็นผิวหน้าที่เราไม่ได้ซับเลยทั้งวันนะคะก็เดี๋ยวจะมาใช้กระดาษทิชชู่ซับให้ดูนะคะพอซับไปแล้วนะคะทุกคน finish ผิวอ่ะก็คือดู matte ขึ้นมาเลยนะคะแต่เขาก็จะมีเนื้อ cushion ติดออกมาที่กระดาษนะคะเพราะว่าผิวเรามันมีความมันนะคะแต่พอซับเสร็จเรียบร้อยนะคะคือ finish ผิวอะดูดีขึ้นเยอะมากๆนะคะก็คือดูเป็นผิวที่ดู matte ขึ้นนะคะมันก็จะเห็นอยู่นะคะว่ามันมีความหลุดนะคะที่ช่วงคางอะไรแบบนี้ก็คือเห็นได้ชัดเจนเลยแล้วก็ที่ช่วงพวกข้างจมูกอะไรเงี้ยอาจจะหลุดจากการที่เราแบบเอามือไปจับด้วยนะคะแล้วก็สำหรับผลการทดสอบอะคืออย่างที่บอกว่าเราทดสอบแบบหนักหน่วงนะคะคือเราอะจะทำงานอยู่ที่บ้านที่ร้านของตัวเองนะคะก็คือจะต้องวิ่งไปวิ่งมานะคะแล้วก็อยู่หน้าเตาทุกคนคือมันเจอความร้อนแบบชัดเจนอะอากาศร้อนคือถ้าได้นั่งอะก็คืออยู่แค่พัดลมตัวเดียวนะคะมันก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะคะแล้วเราเป็นคนที่มีเหงื่อเยอะเป็นคนผิวผสมนะคะมีเหงื่อออกช่วง T-zone ความมันอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้อยากจะให้ทุกคนดูผลการทดสอบของเราอะเป็นการแบบประกอบการตัดสินใจไปนะคะไม่อยากให้ทุกคนตัดสินว่าเฮ้ยน้องแบบจะต้องแบบเป็นคราบจะต้องแบบหลุดแน่เลยบางคนก็อาจจะทำงานออฟฟิศไม่ต้องเจอความร้อนมากไม่ต้องเจอกับเหงื่อมากนะคะหรือว่าใครอยากได้ cushion ที่ผิวสวยๆไปออกงานใช้ในวันสบายๆไปเที่ยวเดินห้างอะไรแบบเนี้ยน้องก็คือตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ ก็ลองไปเลือกดูน้องกันได้เลยนะคะ จะมีทั้งหมด 4 เฉดสีนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีราคาเต็มอยู่ที่ 499 บาท แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาจะขายอยู่ที่ 479 นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไร รีวิวอะไร แต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันมาได้เลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ